สวัสดีครับและสำหรับวันนี้นะฮะวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับผมซึ่งหลังจากสี่โมงเย็นไปแล้วเนี่ยน่าจะมีหลายๆคนนะฮะที่ทั้งโชคดีแล้วก็โชคไม่ดีนะครับผมดังนั้นวันนี้ผมจะมาสอนทำอาหารง่ายๆนะครับเป็นเมนูที่กินง่ายๆโอ้ไฟแรงมาก เดี๋ยวขอเบาก่อนตั้งกระทะร้อนๆนะฮะเอาให้แบบน้ำมันเดือดๆนะครับใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะแล้วก็ใช้ไข่หนึ่งใบนี่เราก็ตีไข่แบบนี้ เทคนิคก็คือถ้าเกิดจะให้อร่อยเนี่ยเขาบอกไข่มันต้องใส่น้ำปลาไปนิดนึง นะฮะมันก็จะอร่อยมากขึ้นนะครับ ใส่น้ำปลาไม่ต้องเยอะนะฮะ หลังจากที่เราตีไข่เสร็จแล้วกระทะเราได้ที่แล้วเห็นไหมควันขึ้นแบบนี้เลย กระทะเราได้ที่แล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะฮะเราก็ เราก็เตรียมอุปกรณ์เลยนะครับ ลอตเตอรี่นะฮะ ที่โดนแดกนะครับ เราแกะซองออกอย่าลืมแกะแม็กออกนะครับแกะแม็กแกะแม็กออกไม่งั้นปากเปิกนี่อาจจะพังได้นะฮะ อ่ะ นี่เดี๋ยวโอเค หลังจากนั้น เดี๋ยวเราจะเตรียมเราจะทอดกันนะฮะ เอาไปชุบไข่ก่อน คือต้องชุบให้ชุ่มๆเลยนะฮะแบบนี้ ชุบให้ชุ่มๆนะฮะให้มันโดนแบบให้มันโดนแบบเนื้อไข่เยอะๆนะครับ คล้ายๆกับการชุบแป้งทอดนะฮะ ต้องชุ่มๆนะฮะเดี๋ยวเราจะกินไม่ได้นะครับหลังจากนั้น เราก็มาใส่ตรงนี้อ่ะดูมาดูนะฮะเวลาใส่ ปั๊บ โอ้ย <laughs> เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะพร้อมนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ทอดกัน มันจะเป็นการทอดกรอบที่อร่อยมาก นี่ ลอตเตอรี่ทอดกรอบนะฮะ นี่ โอเคเอาให้แบบกรอบๆเลยนะฮะ ลักษณะมันจะเหมือนเกี๊ยว อุ้ย กรอบๆนะครับ ที่จริงมันต้องใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะฮะ เอาลงแล้วเอาขึ้นเลยทีเดียว นะฮะเอาลงแล้วขึ้นเลยเดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำมันหน่อย เออเราจะได้ทอดกรอบมาละอืมนี่ โอ้ยใครกินอันนี้ไปนี่คือเป็นมะเร็งนะฮะ เห็นไหมหน้าตามก็จะน่าทานน่าทานแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกันดู
ไม่เห็น มันดับ
ได้ไหม
หน้าจอดับ
นี่นะฮะเห็นไหมสังเกตไหมเราจะได้แบบแผ่นลอตเตอรี่กรอบๆแบบนี้ อันนี้ไหม้ไปหน่อยอันนี้ใบนี้ใบนี้กินไม่ได้นะฮะแต่ใบนี้กินได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกัน โอ้ยร้อน อืม อร่อย เอาไปทำกินที่บ้านนะฮะเชื่อว่าคนกินได้นะครับงวดนี้พลาดไปงวดหน้าเดี๋ยวเอาใหม่บ๊ายบายครับ